สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีรายงานข่าวจากทางด้านผู้ว่าการภูมิภาคเคอร์ซอนยืนยันว่ามีมิสไซล์ สตอร์มชาโดว์ ของยูเครนที่ได้จากอังกฤษได้โจมตีสร้างความเสียหายให้กับทางด้านในส่วนของสะพานเชื่อมไครเมียอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านเซอร์เกย์โยนอฟผู้ว่าการภูมิภาคเคอร์ซอนที่ได้รับการแต่งตั้ง จากทางด้าน รัสเซียนั้นยืนยันว่าสะพานซอนกาคีที่รู้จักกันในนามสะพานไครเมียที่เชื่อมกับแหลมไครเมียกับภูมิภาคเคอร์ซอนได้รับความเสียหายจากการโจมตีทางอากาศของฝ่ายยูเครนอีกครั้งหนึ่งโดยภาพที่ปรากฏออกมานั้นได้เห็นถึงความเสียหายนอกจากพื้นถนนถูกทำลายยังพบว่าขีปนาวุธสตอร์มชาโดว์ของอังกฤษยังทำให้พื้นสะพานพังทะลุเป็นช่องโหว่เห็นทะเลอาชอฟที่อยู่เบื้องล่างอย่างชัดเจนทางด้านอัสโยนอฟซึ่งเป็นคนที่ชี้ว่าการโจมตีครั้งนี้ทางยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธของอังกฤษก็บอกว่าผู้เชี่ยวชาญจะทำการศึกษาว่าเมื่อใดที่จะสามารถเปิดใช้การจราจรบนสะพานไครเมียได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อกับทางด้านภูมิภาคไครเมียแล้วก็เชื่อมต่อไปยังรัสเซียแผ่นดินใหญ่นอกจากนั้นเนี่ยครับผู้นำยูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยครับก็ยอมรับว่าการตอบโต้ของยูเครนปัจจุบันนั้นล่าช้ากว่าปกติหลังจากที่พวกเขายึดหมู่บ้านได้แปดแห่งแล้วก็ไม่สามารถที่จะรุกคืบต่อไปได้เนื่องจากว่าเวลานี้ภูมิภาคต่างๆที่รัสเซียยึดครองเอาไว้รัสเซียป้องกันอย่างแข็งแกร่งเลยทีเดียว สิ่งที่พบเห็นณขณะนี้นั่นก็คือหมายความว่าฝั่งยูเครนนั้นก็พยายามที่จะหาทางในการกดดันรัสเซียเพื่อที่จะให้ถอยร่นออกจากพื้นที่ยึดครองวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับบอกว่าเวลานี้ทหารยูเครนได้บาดเจ็บหลายพันนายแล้วก็เข้ารับการรักษาตัวด้วยเครื่องมือแพทย์ทันสมัยทั่วทั้งยุโรปรวมถึงในส่วนของเยอรมนีนั้นปัจจุบันก็รับทหารของยูเครนไปรักษาตัวถึงแปดร้อยนายรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษก็ยืนยันนะครับว่าเวลานี้ทางด้านเจมส์เคลฟเวอรี่ซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษนั้นออกมาบอกว่ารัฐบาลอังกฤษสนับสนุนยูเครนในการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้แบบ fast track นะครับแต่ว่าเสียงสะท้อนที่พบเห็นตอนนี้ก็คือสมาชิกนาโต้ชาติอื่นๆนั้นไม่เห็นด้วยนะครับในการที่จะอนุญาตให้ยูเครนเข้าร่วมเป็นชาติสมาชิกของนาโต้เพราะมองว่าการที่ยูเครนเข้าร่วมเป็นสมาชิกนั้นจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งกับรัสเซียโดยตรงนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งล่าสุดนั้นก็ยูเครนใช้ขีปนาวุธสตอร์มชาโดว์โจมตีเข้าไปยังสะพานที่เชื่อมระหว่างเคอร์ซอนกับไครเมียจนได้รับความเสียหายอย่างภาพที่คุณผู้ชมนั้นได้เห็นกันนี่แหละครับ